มาดูรถเฉยๆทุกคนไม่ได้กะว่าจะ
ใช่
มาดูแล้วก็มาดูว่าจะต้องแบบ ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม
อ่านหน่อย
อยากให้ เราไม่มีคนมากินของอร่อยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยว น่าจะมีโอกาสพามาครับ
พาใครมานะ
แม่
โอ้มินก็เพิ่งพูดเองทุกคนว่า
ใช่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองครับว่าสนใจกับมาลอง
อยากพาแม่มา
ด้วยกันเพราะว่าแม่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
นะพาแม่มาเนาะ
ครับผมวันหลัง แต่นะมัมมี่ล่ะ อยู่บ้านครับผมตอนนี้ ไม่ได้มาด้วยกันเพราะว่าดูครอบครัวอยู่ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเป็นแนวแบบ ถ้ามาอีกแล้วมันก็จะเป็นแนวแบบครอบครัว ก็จะมีแม่ผมแล้วก็แม่จนะแต่แม่จนะคือยังไม่ confirm ว่าจะมาจริงไหมเพราะว่า แม่จนะเขาไม่ค่อยชอบ ไปนู่นไปนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยชอบเที่ยวอะไรเงี้ยครับ แต่ใจจริงอะผมอยากให้มาด้วยเพราะว่า ถ้าแม่ผมมาด้วยอะไรเงี้ย มันก็เป็น moment อีก moment หนึ่ง น้องจีน
บางวันก็ต้องมากันสองคนนะทุกคนเพราะว่า มาดามก็อยากมาเที่ยวแบบโรแมนติกมาก
ผมอะ
กลัวมันไม่ได้
มันไม่ดูไลฟ์หรือมั้ง
ออกเดททุกวันไม่ได้หรอ
ได้ โอ้โหดีกว่า ตกเย็นก็ไปดูพระอาทิตย์ไหม
ดู Netflix ดีกว่า
อ้าวน่าชอบอ่ะเป็นบรรยากาศได้